สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาฉีดวัคซีนนะวุ่นวายหน่อย
สไลด์ดิสไลด์ไอ้เฟี้ยงหรือหน้าเพื่อน เออตามแล้วตาม ใช้ก็ดีสักคุยหน่อย
รอครับผมยาวๆนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวให้ดู
โอ้อีดัก สั่นกินไม่เป็นหรอก เพื่อนพี่บอกว่ากินเป็นแต่มันกลับเชียงใหม่ไปแล้ว
รอครับรอครับพี่เพื่อนครับพี่น้อง
กูว่าน่า
รอครับรอครับ รอ
เนี่ยมันเชื่อว่าไก่เลยอ่ะกูชนไก่ไปน้อง
เอาอีกด้วย
โอ้ยอย่าร้องนะกัน
ก็ออกมาแล้วนะครับผม ก็ชาแขนหน่อย ไอ้นี่ก็เล่น แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ปวดแขนหน่อยนะ เข็ม2มันก็เล่นอยู่นั่นแหละ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนสวัสดีครับ